ทั้งในส่วนที่เป็นหนังสือเรียนและก็เฉลยแบบฝึกหัดคือ workbook นะครับ ทั้งป .5 และป .6 พร้อมกันนั้นก็ได้สอน XS 3 นะครับ ของชั้นม .3 นะครับ และก็ของชั้นม .1 ก็มีนะครับ New World 1 นะครับ มาต่อในหน้า 30 กันเลยนะครับ ในส่วนของ Say Hello 6 นะครับ ที่เป็น Workbook นะครับ ก็คือเป็นแบบฝึกหัดนะครับ ข้อ B นะครับ finish นะครับ แปลว่าทำให้สำเร็จนะครับทำให้สำเร็จทำอะไรครับ sentence ก็คือทำประโยคต่างๆนะครับ ประโยคแรกนะครับ will be healthy แปลว่านะครับ จะมีสุขภาพที่ดีลูกนะดูคำแปลนะลูกนะ will get a toothache นะครับ จะทำให้ปวดฟันนะครับ will hurt himself จะทำให้ตัวเองได้รับอันตรายนะครับ หรือได้รับความเจ็บปวดนะครับ hurt เนี่ย will be overweight นะครับ จะทำให้น้ำหนักเกินนะครับ overweight นะครับ weight น้ำหนัก over ไปเกินนะครับ will be strong จะทำให้แข็งแรงนะครับ will be fat จะทำให้อ้วนนะครับ will have a backache นะครับ back แปลว่าหลัง backache ก็คือปวดหลังนะครับ will be a fever นะครับ ก็จะทำให้มีอาการไข้ will get sick easily นะครับ get sick นะครับ แปลว่าป่วยนะครับ easily แปลว่าง่ายๆนะครับ ก็จะทำให้ป่วยได้ง่ายนะครับ will lose weight นะครับ ก็จะทำให้ lose แปลว่าสูญเสียนะครับ ก็คือทำให้น้ำหนักลด หรือว่าทำให้ลดน้ำหนักนะครับทำให้ลดน้ำหนัก หรือว่าทำให้น้ำหนักลดนะครับนะทำให้น้ำหนักลดดีกว่าทำให้น้ำหนักลดนะครับนะครับทีนี้มาเติม พอคุณครูแปลให้อย่างนี้หมดแล้วนะครับ ลูกก็เติมเลย นั่นก็คือว่านะครับ คุณครูไม่เขียนให้เพราะเหตุนี้นะครับ ต้องการให้นักเรียนเข้ามาดูคลิปและจะได้ฟังนะครับ ถ้าหากว่าคุณกินนะครับ candy ลูกอมนะครับนะหรือลูกกวาด many มากมายนะครับ เยอะๆ คุณจะนะครับ จะยังไงครับ จะปวดฟันนะจะปวดฟันนะครับ will get a toothache นะครับ จะทำให้ปวดฟันลองดูนะครับ สมมติว่านี่เลือกข้อ 1 ไปแล้วนะครับทำหมายเหตุไว้เลือกข้อ 1 ไปแล้ว สมมตินะครับ เดี๋ยวเผื่อว่าผิดเราจะได้เปลี่ยนข้อนะลูกนะ นี่คุณครูบอกให้แล้วนะ เราเติมไปเลยนะครับ ข้อ 2 if he drive too fast ถ้าคุณขับรถเร็วเกินไปนะครับ too แปลว่ามากเหลือเกินนะครับ fast แปลว่าเร็ว เร็วเหลือเกิน drive แปลว่าขับรถนะครับ นะ ถ้าเขาขับรถเร็วเกินไปก็จะทำให้เขาได้รับอันตรายนะครับ เอาตัวนี้เลยลูก will hurt himself อันนี้แน่นอน 100% ฟันธงลงไปเลยนะครับ ตอบแล้วนะข้อนี้นะ แต่ครูไม่เขียนนะว่าเลข 2 เดี๋ยวคนที่เปิดมาเจอว่าตอบข้อ 2 ก็ใส่ข้อ 2 อีกนะครับ จะได้ฟังด้วยนะครับ จะทำให้ตัวเองได้รับอันตรายนะครับ ข้อที่ 3 นะครับ if you take care of yourself take care of แปลว่าดูแลรักษานะครับ yourself ตัวคุณเอง ถ้าคุณดูแลตัวเองนะครับหมั่นดูแลตัวเองแล้วก็นะครับ ก็จะทำให้คุณอะไรดีอะไรดีครับ ดูแลตัวคุณเอง นะครับทำให้ มีสุข เดี๋ยวนะทำให้แข็งแรงกับทำให้มีสุขภาพดีเดี๋ยวคุณครูลองเลือกทำให้มีสุขภาพดีไปก่อนนะลูกนะ ลองดูข้อนี้ก่อนนะครับ กับทำให้แข็งแรงนะครับ มีอยู่2ข้อนะ ลองดูข้อนี้ก่อน ถ้าคุณกินมากเกินไปกิน fat fat ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าอ้วนเลยนะครับ แปลว่าไขมัน ถ้าคุณกินไขมันมากเกินไปก็จะทำให้คุณอ้วนนะครับ ข้อนี้ต้องเอานี่ข้อนี้นะครับ will be fat แน่นอนข้อนี้ฟันธง 100% นะครับ เติมลงไปเลยลูก will be fat นะฮะ คุณครูไม่เขียนให้ตามที่เข้าใจนะครับนะนี่ตรงนี้ will be fat เพราะนักเรียนที่เห็นคุณครูเขียนมาถึงลอกอย่างเดียวไม่ฟังนะครับ ไม่เกิดความรู้ If you exercise ถ้าคุณออกกำลังกายทุกวันนะครับ จะทำให้คุณเพราะฉะนั้นออกกำลังกายนี่ ทำให้ดีต่อสุขภาพหรือทำให้แข็งแรงดีนะลูก เมื่อกี้ข้อนั้นที่ว่า ดูแลตัวเอง ดูแลตัวเองทำให้ ดีต่อสุขภาพนะครับ ออกกำลังกายทำให้แข็งแรง เอาเป็นว่าอย่างนั้นดีกว่านะลูกนะ ออกกำลังกายนะครับทำให้คุณนะครับ ออกกำลังกายข้อ 5 เนี่ย เขียนเลข 5 ไปเลยดีกว่านะครับนะ ออกกำลังกายนี่ทำให้แข็งแรง นะครับ นะแต่ถ้าดูแลสุขภาพนะครับทำให้ มีสุขภาพดี นะครับดูแลสุขภาพทำให้สุขภาพถูกได้ทั้งสองข้อเอาไปว่านะลูกแล้วแต่คุณครูก็จะตรวจนะครับ เวลาลูกไปส่งเนี่ยแต่ตามความรู้สึกของคุณครูและถูกทั้งสองข้อนะครับ จะเอาข้อไหนมาตอบในสองข้อนี้นะครับได้เหมือนกัน ข้อสุดท้ายถ้าหากว่าคุณกินนะครับ ช็อกโกแลตมากเกินไปนะครับ ทำให้นะครับ เมื่อกี้ทำให้เจ็บฟันในกินลูกอมนะครับ ถ้ากินช็อกโกแลตก็จะทำให้ เดี๋ยวนะทำให้ป่วยได้ง่ายเป็นไปได้ไหม กินช็อกโกแลตทำให้ป่วยได้ง่าย ทำให้น้ำหนักลดเดี๋ยวนะมีข้อไหนอีกทำให้น้ำหนักลด มันมีกี่ข้อลูกมี10มี6ข้อ มี6ข้อแต่อันนี้มีเท่าไหร่นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ๋อเรามีให้เลือกลูกมีให้เลือกเพราะฉะนั้นลูกตอบข้อไหนก็ได้นะครับลูกนะเพราะมีให้เลือกอันนี้10แต่โน้นมี6นะครับ กิน นะครับกินช็อกโกแลตเยอะนะครับทำให้ปวดฟันก็ได้นะครับนะ หรือทำให้ป่วยไม่ถึงขั้นทำให้ป่วยทำให้น้ำหนักลดก็ไม่ใช่ ทำให้มีไข้ก็ไม่ใช่ ทำให้อ้วนก็ได้นะครับ will be fat ก็ได้นะครับนะ ตอบซ้ำก็ได้ครับไม่เป็นไรนะครับนะลูกนะเข้าใจนะครับ will be fat กินช็อกโกแลตเยอะๆจะทำให้อ้วนนะครับก็ได้นะครับ เพราะมันมี10ตัวเลือกนะครับตอบซ้ำได้โอเคนะเข้าใจตามนี้นะครับแต่คุณครูไม่เขียนให้นะครับด้วยเหตุผลประการเดียวคือนะครับนักเรียนที่เข้ามาลอกอย่างเดียวไม่ฟังนะครับก็จะแปลไม่ถูกและไม่เข้าใจนะครับ โอเคครับเข้าใจคุณครูพี่นันตามนี้นะแล้วเจอกันใหม่หน้า
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.